สวัสดีครับวันนี้ผมกอล์ฟประดับยนต์นะครับวันนี้จะมาชมคันนี้เลยนะครับผมนะรถราคาถูกราคาประหยัดของเราอีกแล้วนะครับก็คันนี้นะครับผมนะ TOYOTA ALTIS นะครับผมนะเครื่องยนต์ 1.6 ตัว E นะครับรถปี 2012 นะครับผมนะราคาอยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นนะครับเป็นไง นะครับ Altis ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับผมนะเราก็มีขายเหมือนกันนะครับผมนะแล้วบอกเลยว่าขับดีมากๆนะครับผมนะ รถขับดีมากๆช่วงล่างดีนะครับผมนะแล้วก็บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าทำเครื่องเสียงมาผมบอกเลยว่าแน่นมากๆนะครับผมนะผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับสำหรับเครื่องเสียงคันนี้นะโอเคก็เดี๋ยวมาดูรูปโฉมภายนอกสักหน่อยนะครับผมนะว่าคันนี้ได้มาเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะอันนี้ก็จะได้มาแบบเป็นหน้าไอตัวเดิมนะครับผมนะปี 2012 หน้าเดิมเลยนะครับคันนี้ไม่มีอะไรตกแต่งเพิ่มเติมนะครับไฟหน้าก็จะยังเป็นตาเพชรนะครับเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กระจังหน้านี้ก็ยืนพื้นมาเลยนะครับผมนะตัดขอบโครเมียมอันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับนะอันนี้คือเดิมจากโรงงานนะครับด้านล่างตัดหมอกมีมาให้พร้อมนะครับผมนะแต่ถ้าลูกค้านะครับสนใจอยากจะติดอะไรเพิ่มเติมนะเห็นว่ามันโล่งๆนะครับอยากได้ชุดแต่งอยากได้สเกิร์ตเพิ่มด้านหน้าก็สามารถบอกเราได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับนะก็มาดูปียางสักหน่อยนะครับผมอันนี้ได้มาเป็นของ Pirelli นะครับ ปีเอารหัสก่อนนะครับ195/65 R10 R16 นะครับผมนะปียางก็เป็นปี 2021 นะครับปลายปี 2021 นะครับก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมนะด้านข้างนะครับก็จะมีกาบประตูนะครับผมนะ ติดมาให้พร้อมนะครับผมตัดลายโครเมียมนะครับมือเปิดก็มีมาให้นะครับผมนะเบ้ารองมีมาให้พร้อมนะครับแล้วก็สเกิร์ตด้านข้างมีมาพร้อมนะครับก็จากที่ผมดูนะคร่าวๆนะครับถ้าอยากจะแต่งครบเลยนะครับก็ขาดแค่สเกิร์ตด้านหน้ากับด้านหลังนะครับเพราะว่า ด้านหลังมีสปอยเลอร์มาให้แล้วนะครับนะมีปีกนกติดมาให้พร้อมนะครับก็ขาดแค่สเกิร์ตหน้าหลังเท่านั้นนะครับ ราคาไม่แพงนะผมบอกเลยราคา 285เนี่ยคันนี้บอกเลยว่าฮอตมากนะครับรถราคาถูกฮอตมากนะครับแล้วก็ขับดีมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับนะก็เดี๋ยวไปดูภายในสักหน่อยนะครับผมนะอย่างที่ผมบอกจริงหรือเปล่านะครับว่าเครื่องเสียงแน่นๆจริงๆหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันไป โอเคนะครับผมนะก็มาต่อที่ด้านในนะครับด้านในก็นี้เป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะครับผมในปี 2012 เนี่ยยังไม่มีตัว multifunction นะครับก็เป็นพวงมาลัย power ธรรมดานะครับหน้าจอเปลี่ยนนะครับผมนะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมแล้วก็คันนี้เปลี่ยนเป็นระบบ PUSH START นะครับอย่างที่บอกไปปี 2012 ยังไม่มีตัว PUSH START นะครับแต่คันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับนะก็จะได้มาเป็นปีใหม่นะครับผมนะใช้ตัว PUSH START ใหม่เหมือนปี 2017 เลยนะครับผมภายในนะครับผมได้พรมสั่งแต่พิเศษรอบคันนะครับได้พรมหนังรอบคันเลยนะครับผมนะภายในตกแต่งเป็นสีเบจนะครับผมนะสีครีมตัดด้วยสีเทานะครับก็สำหรับฟองน้ำเบาะเบอร์อะไรต่างๆนี่คือยังใช้งานได้ดีอยู่เลยนะครับนะเครื่องเสียงแน่นมากคันนี้นะผมบอกเลยนะครับผมนะถึงว่ารถจะปีเก่านะครับผมนะรถจะปีลึกหน่อยนะแต่ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นมากนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับด้านหน้านะเดี๋ยวไปดูด้านหลังสักหน่อยนะครับแล้วก็คันนี้เดี๋ยวผมพาไปดู ห้องเครื่องสักหน่อยนะครับผมนะปี 2012 ปีลึกๆอย่างเงี้ยนะทำไมเราถึงกล้ามั่นใจทำไมเราถึงกล้าหยิบมาขายนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอ่ะด้านหลังสักหน่อย นะครับ ก็ <coughs> นะด้านหลังนะครับสไตล์ออติสนะครับผมนะก็ยังไม่มีที่พักแขนตรงกลางมาให้นะครับ ส่วนที่วางของเก็บของนิดหน่อยก็มีมาให้พร้อมนะครับผมนะก็คุณลูกค้าก็เข้าใจอยู่แล้วนะสำหรับพวกโตโยต้าเนี่ยแอร์เย็นฉ่ำอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ถึงจะไม่มีแอร์หลังมาให้แต่ผมบอกเลยว่า ด้วยห้องโดยสารประมาณนี้นะครับ ผมนะถือว่ากว้างนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ เย็นถึงข้างหลังแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะเบาะเบิร์ยังใช้งานได้ดีนะครับ ผมไม่มีรอยขาดไม่มีเขาเรียกว่าอะไรตำหนินะครับฟองน้ำยังแน่นอยู่นะครับผมมาเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องนะครับ ผมรถปี 12ทำไมถึงกล้าจับมาขายนะเดี๋ยวไปดูกันว่าคันนี้หน้าห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับผมมา ปี 12 หน้าห้องเครื่องเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน ครับมาเช็คก่อนเลยนะครับผมนะพวกซีลพวกประเก็นต่างๆนะครับผมนะบอกเลยว่าถ้าเครื่องไม่ดีจริงนะครับ เครื่องหลวมเนี่ยรถปีลึกขนาดนี้นะครับ ถ้าใช้แบบสมบุกสมบันจริงๆอ่ะพวกเครื่องไอ้พวกประเก็นอะไรพวกนี้นะสึกหมดแล้วนะครับคราบน้ำมันโค้งน้ำมันเครื่องเนี่ยไหลเยิ้มแน่นอน นะครับ นะแต่มาดูคันนี้เป็นยังไงไม่มีนะครับผมนะน้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีไหลนะครับผมบอกเลยว่าลูกค้าดูแลรถค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มาที่เรานะครับผมนะผมเริ่มต้นให้ใหม่หมดเลยนะครับ ดูตั้งแต่ช่วงล่างนะครับผมนะยันห้องเครื่องให้เลยนะครับผมไปไงรถปีลึกรถปีเก่าแล้วยังไงครับผมนะทางเรากล้าหยิบมาขายเพราะบอกเลยว่าคุณภาพไม่ต่างอะไรจากเกรด A ไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงเลยนะครับนะก่อนจากก็ฝากคันนี้ด้วยนะครับผมนะ TOYOTA ALTIS 1.6E นะครับรถปี 2012 นะครับราคาอยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นนะครับรถราคาถูกๆนี้บอกเลยว่าลูกค้าเยอะแน่นอนนะครับสนใจรีบติดต่อรีบจับรีบจองเข้ามานะครับผมนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเราในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ